โมสดังคะละสุตังอสีวนาจะพาลานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชะมียานังเอตมังคลมุตมังปฏิรูป,ปะเสสาวาโสจะอุเพจกะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปนิทิจะเอตมังคลมุตมังภาหุสัจจันะสิปัญจะวินโยะสุขิ จะสุสิกิโตสุภาสิตาจจยาวาจาเอตมังขลมุตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานอุปัฏฐานังพุทธะทานรักษะสังขโหอนากลาจจกรรมันตาเอตมังขลมุตมังทานันจธรรมะจริยาจะยาตการันจสังขโหอนาวัชาชานิ กัมมนิกัมมานิานเอตมังคลมตมังอารตีวิรตีปาปาปัจจปา,ปา,ปานาจะสันจมูอปามาโทจะทำมีสุเอตมังคลมตมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกัตัญยุตาจะกะตัญยุตา กาเรนะธมมรรมะสภาวังเอมงมตมังคลนะ่ม,มุตมมตมังขันติจะโสภะจัตสตาสัมะนานัจจะทัศนังกาเรนะธรรมะสาขัจฉาเอตมังคล่มุตตมังสปูจะธระมะจริยันจะอริยะสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจฉิการิยาจะ เอตมังธรรมุตมังพุทธะโลกะธรเมหิจิตตังยักสะนักกรรมปติอสโกังวิรชังเขมังเอตมังครรมุตมังเอตาทิสานิกัจวานะสัพพัทธะมาปะนาชิตาสัพพัทธะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคะลรรมุตมัง มังคะระมุตตะมันสิบทสวดรัะตะนะปริตยังกิตจจิวิตังอิทาวาอูรังวาสักเคสุวายังะะนงัตนังปณีตังนะโนสังมังอจิสถาคเตนะอิทัมปิพุทเทะะนัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะุวติหุนตุขยังวิคะวิลาคังธรรมตังปณีตังยทัต ชักคาตากยมุนีจะมาอิโตนาเตนะธรรมเนมะสมาธิกิจจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอตานะเอตานะตัดเจนะวัตถิหนตุยมพุทธเศตโถปาริวันณนีสุจริงสมาธิมา ปันตะนิกนชะมาหุสมาธินาเตนะสมมนวิชัยติอิธรมปิธรรมเมรัะตะนงังปณิตังเอเตินะสัจเจนะทวทิโหนตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปัสตาปัสถาจตาลิเอตาณิยุคานิหุนติตสสตสสตเ,เตทะขีเนยะสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิ มหาภราณีอิทัมปิสังเคะะนัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะุวติโหนตุเยสุป,ปะยตตาาตปตปุตตามาสาทัพเหนะนิกามิโนโคตะมาสาสนนมหิเตปติปตาอมาตังวิไคหะรัฐามุทานิปุติงพุทธะม,มานาอิทัมปิสังเคะะงรัตนังปณีตัง อเตนะสัจเจนะทวัติโหตุขีนังปาลุนัง,ป,นงปุลานังนวังนัตถิธรรมพวังวิรัตตาจิตายาติเกะวัสมิงเตชีนะพีชาอาวิรุตหิฉันทานิพันติทีลายาถายัมปะทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังอิตินะสัจเจนะทวัติโหตุ บทสวดทรรมบทสหัถวันอตตาหิวะชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะทันตัสสะโปรสโบรสัสสะนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโวจะนคคันทโภนัม,มาโรสหะราม,มุนาชิตังอภิอปะชิตังกะลิยาตถารูปัสสะชันต,ตุโนบทสวดเกสปุตตะสูตร อาสิตะมิทังตีนะพะควตาชานตาปัส,สตาอะรหตตาธรรมะธรรมพุทธธรรมะธรรมพุทธเทณนะเอตาตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรัมมะปะรายมาอิติกิรายมาปิตะกะสัมประธานะนีนะมาตักเจตักกะเหตุมนานนยะขะเหนมะมาอากาปะละ ลิวิตักเจนมาทิฐินิจานักขันติยามาภาพพระรูปะตายะมาสมานุโนคุยะทาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยาทะอิเมธรรมาอากุศลาอิเมธรรมาสาวัชชาิเมธรรมาวินยคะละอิตาอิเมธรรมาธรรมตา สมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอาฏะตุมีเหปัชชะเหยยาธะยะทา,าตุมเหอัตนาวะชาเนยยาทะอิเมธรรมมาอุสลาอิเมธรรมมาอนัวัชาเมีธรรมมาวินยูปะสันถาอิเมธรรมมาสาม,มาัตตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐะตุมเหมิอัฏฐะตุมีเหอุปะสันปัจชาวิหะเลยยาถาติบทสวดอุปะเนยยสูตรอุปนียติชีวิตะะป,ปะมายุงชาลูปะนีตัสสะนัสันติธานาเอตังพยังมารณีเปขะมาโนปุญญาณิ กายิราธาสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตะมัปะพายังชาดูปะนิตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมรารณีเปิขามาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปขโขโทยโยทะกายเยณสังยมูกวาจาย,ยุอุทะเจตสาสังตตสะ เกตัสสะสุขายาโหนติยังชีวะมานูปะกะโลติภุญยังธรรมมหะเวรักขติธรรม,มาจาริงธรรมมทุจินโนทุขะามะามาหามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมสสุจินเนนทุกขะติงคัตฉติธรรม,มาจารีสัเพสังคาราอัน,นิจ จติยะาปัญญายะปัสติอัตถะนิพินทติทุเขเอสามมโควิสุทธิยาถเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายะปัสติอัตถะนิพินทติทุเขเอสมมโควิสุทธิยาถเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสติอัตถะนิพินทติทุเขเอสามมโควิสุทธิยา